สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ นี้เราจะมา แนะนำถึง MOBOX นะครับ MOBOX เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม NFT แล้วก็เป็น GameFi ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ง สามารถ list เหรียญบน Binance ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่ราคาเหรียญก่อนเลยนะครับ เหรียญก็จะชื่อ MBOX นะครับ ตอนนี้เหรียญราคาอยู่ที่ 10 เหรียญนะครับ 10.49 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูวันแรกนะครับ วันที่ เข้า ราคาตอนเริ่มเข้าแพลตฟอร์มเข้า Binance มานะครับ อยู่ที่ 1.9 นะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นมา 10.6 แล้วนะครับ ประมาณ 10 แล้วกัน ขึ้นมาก็ 5x ได้แล้วประมาณ 5x ขึ้นมา 5 เท่า เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ แพลตฟอร์ม MOBOX นะครับ โดยแพลตฟอร์ม MOBOX ก็จะเป็นNFT แล้วก็บวก DeFi ด้วย แล้วก็มี GameFi ด้วยนะครับ ตัวแรกครับที่เราจะแนะนำก็คือ Momo Farmer นะครับ อันนี้เป็น คล้ายๆกับ NFT Farming นะครับ ซึ่ง เราจะ มาดู อันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นของ MOBOX นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับ DeFi ทั่วไปครับ เป็นการมาฟาร์มเพิ่ม Add Liquidity เข้าไปนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีเหรียญ MOBOX BNB แล้วก็จะเป็น คู่ทั่วไปนะครับ อันนี้คู่ที่เป็นที่นิยมกัน Bitcoin BNB Ethereum BNB แล้วก็ BNB BUSD แล้วก็คู่ Stablecoin นะครับ แต่ว่าตัวที่ อันนี้เป็นตัว DeFi นะครับ ตัวที่นิยมก็คือการ Mining Camp ครับ Mining Camp ก็คือ เราจะต้องซื้อตัว NFT ครับ ตัวนี้เป็นตัว NFT ที่เราซื้อมาแล้วครับ แล้วก็ จะเอามาฟาร์มได้ อันนี้เป็น เหมือนเหมือง ดูอาจจะภาพไม่เชิงว่าเป็นเกมนะ อันนี้คือยัง ไม่ใช่เกมเลยดีกว่า มันยังไม่มีอะไร มันไม่ได้เล่นอ่ะ มันไม่ได้ให้เราเล่นอะไร โดยการที่เราจะได้ตัวโมโมมานี่นะครับ ก็คือ จากการเปิดกล่องนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีการ ซื้อกุญแจครับ ซื้อกุญแจแล้วก็เปิดกล่อง อันนี้คือราคา key นะครับราคากุญแจ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีกล่องอีกรูปแบบหนึ่งครับ แต่ว่าเหมือนกันครับ สัดส่วนการได้ของระดับ ความแรของ NFT ก็เหมือนกันครับ ตัวกล่องตัวใหม่เนี่ยกล่องสีฟ้าเนี่ยก็จะได้มาจากการที่เราไป ซื้อกล่องมาหรือว่าเราไป เรียกว่ากดเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ แล้วก็จะมีการประมูล Legendary นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทีหลังนะครับ กล่องก็คือนี่ไปที่ Mystery Box นะครับ ก็คือการเปิดกล่อง ก่อนที่เราจะเปิดได้เราต้องซื้อกล่องมานะครับ อันนี้ก็คือกล่อง ราคากล่องตอนนี้อยู่ที่ 199.5 200 เหรียญแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ โดยกล่องเนี่ยราคาเนี่ยไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะครับ แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะเอากล่องเนี่ยมาลงขายได้ในราคาเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับ การได้มาซึ่งกล่องก็อยู่ที่ ตัวนี้ครับ NFT Farmer Event นะครับ ก็คือเราต้องมาทำเข้าร่วมโครงการRaffle นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี มันจะมี normal raffle แล้วก็จะมี super raffle นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสที่เราจะได้นะครับ ของผมเนี่ย เข้าร่วมได้แค่1กล่อง อันนี้คือเราสามารถซื้อโอกาสไม่ใช่ว่าเราซื้อกล่องนะนี่คือโอกาสที่ เขาก็จะสุ่มมาว่า ซื้อสิทธิ์ในการได้กล่องนะครับ ผมเนี่ยได้แค่1มีสิทธิ์เข้าร่วมได้แค่1นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้เยอะเนี่ย เราจะต้องมีตัว VM Box ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะต้องเอาตัว M Box เนี่ย ไป stake ก็คือเหมือนไปแช่แข็งไว้ แล้วเราก็จะสามารถ มีสิทธิ์เข้าร่วมตรงนี้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทีหลังนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็คือสำหรับผู้ที่ มีประสบการณ์แล้ว แล้วก็ เข้าใช้งานไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ โดยตอนเริ่มแรกเนี่ย เราจะต้องมาเปิดกล่องหรือ เราจะซื้อกล่องมาก็ได้อันนี้คือเราสมมติว่าเรา มีกล่องแล้วเรากล่องเรากด Open Box แล้วเราก็จะเปิดกล่องมาปุ๊บ เราก็จะได้ตัว โมโม่มา อันนี้คือตัวโมโม่ของผมนะครับ โอกาสที่เราจะได้ตัวโมโม่เนี่ย ก็คือตามนี้ 50% เนี่ยได้ Common 35 Uncommon 12 Unique 2.5 แล้วก็ 0.5 Epic นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ อันนี้คือโอกาสที่เราเปิดจากกล่องนะครับ หรือว่าเราจะซื้อตัวมานะครับ ซื้อตัวแล้วก็มาที่ Market แล้วก็โมโมนะครับ ตัวเดี๋ยวเราดูที่ตัว Common ก่อน ตัว Common ราคาถูกสุดอยู่ที่ 75 เหรียญนะครับ ตัวนี้ 60 เหรียญกำลังจะ list ในอีก 20 วินะครับ โอเคแล้วก็มาดูราคาของตัว Uncommon Uncommon นี่ถูกกว่า 65 ประมาณ 6มีตัว 60 มาด้วย 65 แล้วก็ตัว Unique ก็มีตัว 60 มาด้วย 60 80เดี๋ยวดูก่อนเป็นเซตนะ แล้วก็ดูตัว rare ครับ ตัว rare นี่โอ้ค่อนข้างจะแพงมากเลยนะ 3,400 เหรียญ 3,400 เหรียญคูณ 33 บาท ตัวละ 110,000 นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Epic ซึ่งค่อนข้างจะแพงมาก 6,000 เหรียญ แล้วก็ยังมีแพงกว่านี้อีก ก็คือตัว Legendary นะครับ ไม่มีใคร มันยังไม่มีใครขายอ่ะ แต่ว่าสามารถมาประมูลได้ อันนี้คือตัว Legendary ครับ ตัว Legendary ตัวโมโม่เนี่ยจะมีจำกัดนะครับ ตัวโมโม่จะมีจำกัด ถ้าเป็น Common Uncommon แล้วก็ Unique เนี่ยจะไม่มีจำกัด แต่ตัวที่เป็นตัว rare ขึ้นไปเนี่ยจะมีจำกัดนะครับ อันนี้คือตรงนี้แถบข้างบนนะครับ Mint Epic Momo Mint Epic Momo เนี่ยก็คือมิ้นออกมาแล้วยังมี 5,000 ตัวแต่ว่ายังไม่ครบนะครับ แล้วก็จะมี Mint Rare Momo นะครับ มี 24,000 แต่ก็ยังไม่ครบนะครับ แล้วคราวนี้พอเราซื้อตัวมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเป็นเซต4ตัวนะครับ ถ้าเรามีครบเซต4ตัวเนี่ย เราจะได้แรงขุดเพิ่มขึ้นอีกเป็นโบนัส 300 นะครับ โอเคครับ แล้วสมมติว่าเราซื้อตัว เราต้องซื้อตัวที่เป็นตัวเซตเดียวกันนะซื้อตัวที่เป็นตัวเซตเดียวกัน เดี๋ยวมาดูที่ rare สมมติว่าถ้าเราซื้อตัวนี้ เราก็จะต้องไปซื้อตัวแรกเนี่ย เราก็จะต้องไปซื้อตัวที่เป็นตัวเซตเดียวกันอีก3ตัวนะครับ เราถึงจะได้โบนัส300แรงขุดนะครับ เดี๋ยวมาดูของผมนี่นะครับ ก็ตรงนี้จะมีโบนัส300ตรงข้างล่าง แรงขุดของผมก็อยู่ที่ 425 นะครับ โอเค เราก็จะได้ MOBOX ต่อวันเนี่ย เราก็มา หาจากตัวนี้ อันนี้ก็คือ 100 hash power เท่ากับ 1.24 MOBOX per day นะครับ คราวนี้แต่เรานี่มี 425 ก็จะได้เป็น 4.25 คูณ 1.24 เป็น 5.5 5.27 MOBOX นะครับ 5.27 MOBOX ต่อวัน แล้วก็คูณ ราคา MOBOX ก็คือ 10.3 นะครับ ก็จะได้เป็น 54 เหรียญ แล้วก็คูณ 33 บาท ก็จะได้เป็น 1,791 บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่ ตัวนี้นะ ตัว power ตัว hash power แล้วก็ ตัวราคาของ MOBOX นะครับ ตัว hash power เนี่ย จะ ลดลง ค่อนข้างที่จะลดลง ค่อยๆลดลงลดลงนะครับ เพราะว่า ตัวเนี่ยมันจะออกมาเพิ่มเรื่อยๆ แล้วตัวเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้ครับ โอเค คราวนี้เราอธิบายถึง Momo Farmer เนี่ยครบแล้ว อันนี้คือเป็น จุดเด่นของแพลตฟอร์ม MOBOX เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเกม อีก 2 เกมนะครับ แต่ว่า ก็มีคนเล่นแต่ว่ายังไม่ค่อยเป็นที่นิยม อันนี้ก็คือToken Master นะครับ ก็คือเป็นการ เล่นเกม เอาตัว NFT ตัวเมื่อกี้แหละ ตัว Momo เนี่ยแหละ มาเล่นนะครับ ก็คือ คล้ายๆกับ ก็ไม่เชิงว่าคล้ายกับ Axie ก็คือเอาไว้เป็น PVP เอาไว้ถ้าเราติดอันดับแบบ อันดับที่เขากำหนดเนี่ย เราก็จะได้ตัวเหรียญ MOBOX เนี่ยเป็นรางวัลนะครับ ติดอันดับ แล้วอีกอันนึงก็คือ Trade Action Trade Action ก็เล่นฟรีเหมือนกัน แล้วก็จะได้รางวัลเหมือนกัน ในกรณีที่ เราเก็บคะแนนตรงเนี้ย ตรงด้านขวานะครับ ถ้าเราเก็บคะแนนได้ ติด rank ครับ เราก็จะได้รางวัลตามนี้ รางวัลเช่น rank 1เนี่ยได้ 80 MOBOX ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือ เล่นฟรีเหมือนกัน ตัว Trade Action ก็จะมี3โหมดนะครับ ก็จะมี Bull Bear แล้วก็ Simple Trade อันนี้ก็คือเป็น ทดลองเล่นเฉยๆเหมือนกับการเทรดนะครับ แล้วก็จะมี Leverage Mania นะครับ ก็คล้ายๆกับการ เล่นฟิวเจอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้กำลังจะมีเกมใหม่นะครับ ซึ่งใกล้จะเปิดตัวแล้วก็คือตัว Momo Box Baller นะครับเนี่ย ตัวนี้ยังเข้าไปดูยังเข้าดูไม่ได้นะ แต่ว่า เขาเปิด ข้อมูลให้เราดูแล้วนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัว เปิดในตัว Medium นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ก็คือ gameplay เนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆกับ RPG นะครับ โดยตอนเริ่มมาเนี่ยเราจะมีให้เลือกเนี่ย6คลาสก็คือ 6 Barbarian Duelist Monk Ranger Assassin แล้วก็ Mage นะครับ คือทุกเกมเนี่ยจะเชื่อมกันกับเหรียญMOBOX หมด แล้วก็จะเชื่อมกันกับตัว Momo นะครับ ก็คือตัว Momo ที่ เรามีอยู่ในMomo Farmer เนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ในเกมนี้เหมือนกัน ก็คือตัวMomo Farming เนี่ย คือเราเอาตัวนี่แหละ ตัว Momo เราเนี่ยแหละ มาฟาร์มในเกมนี้นะมาฟาร์มเหมือนกัน แล้วเราก็จะเลือกฟาร์มว่าเราจะเอาฟาร์มอะไร มี ฟาร์มเงิน ฟาร์มอุปกรณ์ แล้วก็ฟาร์ม skill นะครับ นะ ก็คือถ้าเรามีตัวในเนี้ย เราก็เอาไปเล่นได้ทุกเกม รวมถึงเกมToken Master นะครับ ก็ใช้ตัว Momo ของเราเหมือนกัน อันนี้ประมาณว่ามันจะเป็นเหมือน เป็นจักรวาล MOBOX อ่ะ คือถ้าเราซื้อตัว NFT ไว้ ในMomo Farmer เนี่ย เราก็จะเอาไปเล่นในเกมอื่นๆได้ อันนี้ก็คือเป็น จุดเด่นของแพลตฟอร์ม MOBOX นะครับ วันนี้เราก็จะมา อธิบายเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงนะครับ คือ ตอนนี้กระแสเกม GameFi นี่กำลังมา ทำให้มีการ FOMO เข้ามาทำให้ราคาเหรียญเนี่ย ค่อนข้างพุ่ง กำลังเป็นที่นิยมเลย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเล่นเกมอะไรให้เรา ดูให้ดีนะครับ พิจารณาให้ดี อาจจะมีทั้ง รุ่งบ้างร่วงบ้าง หรืออาจจะมี rug pull นะครับ เราต้องศึกษาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ วันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ